อันนี้ผมเพิ่งไปตรวจหมอตรวจเจอนิ่
อ๋อตอนแรกเป็นนิ่วก่อน
วเป็นนิ่วก่อนครับผ่าตัดนิ่วแล้วก็ถึงจะไปตรวจเจอต่อมน้ำเหลืองรู้สึกจะเจอ2จุดที่ช่องท้องกับโคนขาหนีบครับ
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็หมอก็บอกว่าถ้ามีเวลาก็ให้มาตัดออกนะต่อมน้ำเหลืองก็กังวลเหมือนกันครับมันกังวลว่ามันจะเป็นแบบอันตรายต่อร่างกายเราไหม
อือหือ
เราก็ไปหาข้อมูลตามเน็ตตามอะไรดูมันอาจจะทำงานไม่ได้อะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะคืออาการมันไม่ออกนะต่อมน้ำเหลืองมันไม่รู้สึกปวดไม่มีอะไรเลยเพราะตอนนั้นผมกลัวการผ่าตัดครับ
ค่ะ อือหือ อือหือ
<laughs> หมอนัดผ่าตัดแล้วผมกลัวผมไม่อยากตัดผ่าตัด
อ่าฮะ อือหือ
แต่ว่าพอลองทานไปหมดไป2กระปุกก็ไปตรวจไปหาหมออีกทีหมอนัดจะผ่าตัดแล้วพอหมอตรวจว่ามันยุบตรงโคนขาหนีบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยไม่ตัดไม่ผ่าแล้วใช่
หมอบอกว่ามันยุบ
หมอบอกยุบหมอคำแล้วบอกมันยุบนะผมว่าถ้ามันยุบแล้วผมก็ไม่ตัดแล้วหมอ ก็ลองทานดูครับส่วนตัวผมว่าคือหมอตรวจแล้วไม่เจอคือยุบก็อยากให้ลองทานดู
ค่ะ สวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Brand ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะคะที่หาดป่าตองค่ะจังหวัดภูเก็ตค่ะและวันนี้นะคะชิวอยู่กับลูกค้าท่านหนึ่งค่ะที่ทานตัว Balance U Core นะคะเพราะว่ามีอาการจากโรคต่อมน้ำเหลืองอักเสบค่ะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะว่ามีอาการอย่างไรบ้างนะคะแล้วทานตัว Balance U Core มากี่กระปุกแล้วอาการถึงดีขึ้นเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่และตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่ค่ะ
อ๋อผมชื่อโจ้นะครับตอนนี้ขับรถแท็กซี่อยู่ที่ภูเก็ตครับผม
ค่ะพี่โจอาการต่อมน้ำเหลืองอักเสบของเรามันเริ่มมากี่ปีแล้วคะ
อันนี้ผมเพิ่งไปตรวจหมอตรวจเจอนิ่
ค่ะ อ๋อตอนแรกเป็นนิ่วก่อน
วเป็นนิ่วก่อนครับผ่าตัดนิ่วแล้วก็ถึงจะไปตรวจเจอต่อมน้ำเหลือง
ค่ะ คือตอนแรกเราไม่รู้เลยว่าเราเป็นต่อมน้ำเหลืองอักเสบ
ไม่รู้ว่า ไม่รู้ครับ
นะคะก็คือไปผ่าตัดนิ่วแล้วหมอตรวจเจอกี่จุดคะพี่โจ
รู้สึกจะเจอ2จุดที่ช่องท้องกับโคนขาหนีบครับ
อ่าฮะ
แล้วก็หมอก็บอกว่าถ้ามีเวลาก็ให้มาตัดออกนะต่อมน้ำเหลือง
ค่ะ
ครับ
แล้วเราได้ทำการผ่าตัดไหมคะ
ไม่ได้หรอกครับพอดีไปรู้จักกับอาจารย์อยู่ท่านหนึ่งเขาแนะนำให้ทานอาหารเสริมตัวนี้ครับ
อาจารย์นี่เป็นหมอหรือเปล่าคะหรือว่า
ไม่ได้เป็นหมอครับเป็น
แต่คืออาจารย์นี่คือทานตัว Balance U Core อยู่แล้วเหรอคะ
รู้สึกท่านจะเปิดเจอในตามเว็บอะไรประมาณนี้แหละครับ
อืม
ประมาณนี้แล้วก็แนะนำให้ลองทานดู
นะคะ ค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างคะพอเราลองทานตัว Balance U Core
ก็ลองทานคืออาการมันไม่ออกนะต่อมน้ำเหลืองมันไม่รู้สึกปวดไม่มีอะไรเลยแต่ว่าพอลองทานไปหมดไป2กระปุกก็ไปตรวจไปหาหมออีกทีหมอนัดจะผ่าตัดแล้วประมาณนั้นแล้วก็พอหมอตรวจว่ามันยุบตรงโคนขาหนีบ
ค่ะ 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 ค่ะ
ผมก็เลยไม่ตัดไม่ผ่าแล้วใช่หมอบอกยุบหมอคำแล้วบอก
หมอบอกว่ามันยุบ อ่าฮะ
มันยุบนะผมว่าถ้ามันยุบแล้วผมก็ไม่ตัดแล้วหมอ
เอาสิพอมันยุบใครจะไปอยากผ่าตัดถูกไหม
ใช่ใช่ครับใช่
ตอนที่เรามีภาวะของโรคต่อมน้ำเหลืองอักเสบเนี่ยมันสร้างความรำคาญใจอะไรให้กับเราไหมคะพี่โจ
ก็กังวลเหมือนกันครับมันกังวลว่ามันจะเป็นแบบอันตรายต่อร่างกายเราไหม
อือหือ
เราก็ไปหาข้อมูลตามเน็ตตามอะไรดูมันอาจจะทำงานไม่ได้อะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะ
ค่ะ อือหือ อือหือ ค่ะแต่พี่โจโชคดีมากเลยนะเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาจะมีอาการปวดร่วมด้วย
ครับ อ๋อของผมยังไม่ปวดครับ
นะคะ ค่ะ
ยังไม่ปวดแต่ว่าก็รู้สึกไม่ดีกังวลอยู่
อืม ค่ะถ้ามันเกิดทำงานไม่ได้ขึ้นมาเราก็จะอาจจะเสียรายได้จากการทำงาน
ใช่ครับ
พี่โจทานกี่กระปุกนะคะ
ทานไป2 กระปุกกว่าๆแล้วครับตอนที่หมอนัดให้ไปผ่าตัดออกนะครับ
อ่าฮะคือทานทุกวันเลย
ครับเช้า2 เม็ดเย็น2 เม็ด
ทานเช้า2เม็ดเย็น2 เม็ด
ครับ ครับ
นะคะก็คือยุบลงเลย
ครับผมว่ารู้สึกว่ามันยังไงล่ะผมว่ามันก็ดีขึ้นนะแต่ว่า
อือหือ
ไปตอนไปผ่าตัดอะหมอเขาว่ามันยุบลง
อือหือ
ตรงโคนขาหนีบ
แล้วตรงอื่นยุบไหมคะ
ข้างในเนี่ยหมอก็ไม่ได้เอ็กซเรย์แล้วผมว่าจะไปเอ็กซผมว่าจะกลับไปเอ็กซเรย์ต่อว่ามันยุบไหมก็ยังไม่ได้
ค่ะ
<laughs> ยังยุ่งอยู่ยังไม่ได้ไปเอ็กซเรย์ต่อครับ
อ่าฮะ แล้วอาการอื่นมีอะไรดีขึ้นอีกไหมคะมีอาการอื่นที่เรารู้สึกว่ามัน
รู้สึกร่างกายมันก็จะแบบมันรู้สึกมันดีขึ้นนะร่างกายรู้สึกแข็งแรงขึ้นนะผมว่า
การนอนหลับของเราเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับก็ดีครับ
ค่ะ นะแล้วทำไมพี่โจถึงยอมเปิดใจให้อาหารเสริมเพราะว่าบางคนอ่ะเขาจะแอนตี้กับอาหารเสริมมากเลย
เพราะตอนนั้นผมกลัวการผ่าตัดครับ
นะคะ
<laughs> หมอนัดผ่าตัดแล้วผมกลัวผมไม่อยากตัดผ่าตัด
อ่าฮะ อือหือ
มัน เสียเวลานอนครับ
อ่าฮะก็เลยอ่ะยอมทานดีกว่าอาหารเสริม
ก็เลยหา อาหารเสริมทานครับ
นะคะก็เรียกได้ว่าดีกว่าผ่าตัดแหละก็เลยทานอาหารเสริมเลยดีกว่า
ครับครับ
นะคะอยากจะให้พี่โจ้นะช่วยแนะนำหน่อยเผื่อใครผ่านมาเจอคลิปนี้แล้วเขามีภาวะเดียวกับพี่โจ้เลยนะก็คือต่อมน้ำเหลืองอักเสบอยากให้พี่โจ้นะคะช่วยแนะนำหน่อย
ก็ลองทานดูครับแล้วก็แต่ส่วนตัวผมว่าคือหมอตรวจแล้ว ไม่เจอคือยุบก็อยากให้ลองทานดู
ค่ะ นะ
อยากให้ลองทานดู
คะเพราะว่าพี่โจเชื่อแหละว่าเป็นเพราะตัว Balance U Core
ครับครับเชื่อครับ
นะคะเต็ม10คะแนนพี่โจให้กี่คะแนนดีตัว Balance U Core
9แล้วกันครับ
นะคะพี่โจคิดว่าราคาของ
9แล้วกันครับ
Balance U Core กับผลลัพธ์ที่ได้มันแพงคิดว่ามันแพงไหม
มันแพงมันแพงก็ส่วนหนึ่งครับแต่ว่ามันคุ้มค่านะผมว่าเราทานแล้วมันรู้สึกมันยุบ
ค่ะ ถ้าเทียบกับการผ่าตัดอะเนาะมันก็
ใช่มันเสียเวลาผ่าตัดดังนั้นจะเยอะกว่า
ค่ะเห็นพี่โจบอกว่ามีเพื่อนที่เป็นด้วยก็อาจจะแนะนำให้เขา
ใช่ครับตอนนี้แนะนำอยู่กับเพื่อนที่ทำงานเนี่ยครับ
ค่ะ เพราะว่าสมัยนี้คนก็ที่เป็นต่อมน้ำเหลืองอักเสบก็มีเยอะเพิ่มมากขึ้น
ครับ
ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นทางออกนะคะให้กับคนที่มีภาวะของต่อมน้ำเหลืองอักเสบนะคะถ้าไม่อยากผ่าตัดนะคะแบบพี่โจ้นะคะเพราะว่าตอนนี้ของพี่โจ้นะคะก็ยุบแล้วนะคะก็ขอบคุณพี่โจ้มากเลยนะคะที่ให้
ครับครับผม
Balance U Core นะคะเป็นทางออกวันนี้ชิวก็เลยเอา Balance U Core นะคะมามอบให้กับพี่โจนะคะ
โอ้โหขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
นะคะ ฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะ ต้นทุนของการดูแลร่างกายนะคะ มากถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอนะคะ ตัว Balance U Core นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศนะคะ Balance U Core นะคะ มีอย.มีฮาลาลอิสลามทานได้นะคะ เคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ ได้ที่ Balance Brand นะคะ ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ วันนี้นะคะชิวและพี่โจนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ